ค่ะพบกับช่องพรทิพย์ ชาแนล นะคะ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มไก่ยิ้มนะคะ จะพาทุกคนไปเก็บผลผลิตกันนะคะ เก็บไข่กันตามมาค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะทุกคน ว้าว เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไข่รอบที่หนึ่งนะคะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวดูโอ้ย ตัวนี้แบบนี้ นี่ให้ดูนี่กำลังไข่ แบบนี้นะคะเขากำลังไข่ อันนี้ไข่เสร็จแล้ว ขอไข่หน่อยจ้า มาดูเลย มีไข่ไหม โอ้ มีไข่สี่ฟองนะคะ มาดู เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวเก็บ ไข่สวยๆเลยนะคะ ดูสิ
I love you.
เอ็มมาเอ็ม นี่นะคะ ไก่คอกนี้จำนวน120ตัวนะคะทุกคน เป็นคอกที่ไข่แล้วนะ เรามีไก่ทั้งหมด3คอกนะคะ คอกนี้120แล้วก็ด้านข้าง150นะคะ แล้วก็จะมีอีกคอกหนึ่งอยู่ทางด้านหลังนะ อันนี้เพิ่งรับไก่มาได้1สัปดาห์ยังไม่ไข่นะคะ จะไข่แค่คอกนี้คอกเดียว เดี๋ยวเราค่อยไปนับกันนะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ตะกร้ากัน ขอไข่หน่อยจ้า เขาไม่กลัวคนแล้วนะ ตอนนี้ มีความคุ้นกับคนมากๆ เราเข้าคอกบ่อยเขาก็จะไม่กลัวนะคะ นี่ ข้างล่างมีไหมเดี๋ยว ข้างล่างมีหนึ่งฟอง ตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะ เราก็เก็บไข่รอบแรก เดี๋ยวเราจะเก็บอีกรอบหนึ่งตอนเย็นๆ สักประมาณ 5 โมง 6 โมงเราก็จะเก็บอีกรอบนะคะ ไข่สวยๆเลยจ้า นี่ค่ะ ไข่สวยมาก สวยมากเลย อันนี้มีไหม ไข่นะคะ เก็บไข่กันเหมือนเดิม แม่ไก่พวกนี้เขาจะออกไข่ทั้งวันนะคะ ออกเช้ายันเย็นเลยจ้า ไก่สวยๆจ้า ไข่เยอะแยะเลย เนี่ยเก็บไปเมื่อกี้นี้ แอบมาไข่อีกแล้ว เพิ่งเก็บไปแอบมาไข่อีกแล้ว ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกานะคะ เราก็จะมาส่องไก่กันนะคะว่าไก่ที่ฟาร์มไก่ยิ้มเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้เราก็ได้เก็บไข่ไปแล้ว เก็บไข่ไปหมดแล้วนะคะ มาดูพฤติกรรมเขานะคะว่าเขาทำอะไรกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาส่งเสียง ดังมาก ส่งเสียงดังมากก็เลยมาดูว่าเป็นอะไรกัน ส่งเสียงกันทำไม วันนี้เราเก็บไข่ไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็ดูแล้วเขาก็ ยังจะมีตัวที่จะไข่อยู่นะเนี่ย ตัวที่เขาเข้าอยู่ในตะกร้านะคะ เขายังจะไข่ให้เราอยู่นะ อาจจะมีไข่เพิ่มอีก สัก 3-4 ฟอง ไก่ตื่นนะคะ ไก่ตื่นเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าคอกนั้นเป็นไรทำไมไก่ตื่นและนี่ก็คือไก่สาวจำนวน130 ตัวนะคะ ที่เราเลี้ยงมาแล้ว10 วัน ก็วันนี้ทิ้งไข่ให้1ฟองนะคะ หาดูแล้วไม่มีนะ มีแค่ฟองเดียว ดูทั้งวันก็ไม่มีไข่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พรุ่งนี้ว่าจะมีไข่กี่ฟองนะคะ มีหงอนแดงอยู่หลายตัวเลย เห็นว่ามีน้ำสีแดงๆน้ำสีแดงๆนะคะ เป็นน้ำวิตามิน เป็นวิตามินนะ เสริมให้เขากินให้ เขาคลายเครียด เป็นวิตามินบำรุงไก่สาวของเราเพื่อที่จะให้เขาคลายเครียด
Okay.
แล้วก็เพื่อความ สมบูรณ์ในตัวไก่เพื่อที่จะให้เขาได้ไข่ให้เราเร็วๆนะคะ ส่วนอาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนะ อาหารเม็ด
Okay.